วันนี้ จากรับประทานอาหารเช้าเสร็จ <laughs> คณะพวกเราก็มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านนัมซาน ซึ่งอยู่ภายในกรุงโซลนี้เอง
ทุกๆมีใต้ดินลึกมากนะคะ ที่นี่เป็นประเทศภูเขาไม่เหมือนเมืองไทย ที่นี่เร็ว แต่
อันนี้ก็อยู่ในบริเวณกรุงโซลนะตอนเช้า
ไม่เยอะมาก ไม่ค่ะ อายุมากอายุเกินไม่เอาเลย
มาจากในรถ
<laughs>
หมู่บ้านนัมซานมีชื่อเต็มว่านัมซานโกฮานอก หมู่บ้านนัมซาน เป็นหมู่บ้านทางวัฒนธรรมที่สร้างขึ้นมาใหม่ อยู่กลางเมืองหลวงคือกลางกรุงโซลนี่เอง ซึ่งรู้จักกันในนามหมู่บ้านโบราณในหุบเขานัมซาน เดิมที่นี่เคยเป็นที่ตั้งของรีสอร์ท เป็นที่พักผ่อน ในฤดูร้อนของราชวงศ์โชซอน หมู่บ้านนัมซานเป็นหมู่บ้านที่สร้างขึ้นมาใหม่ ทำพิธีเปิดเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมในปีคศหนึ่งเก้าเก้าแปด หมู่บ้านแห่งนี้สร้างขึ้นและ ได้รับการบูรณะเพื่อคงไว้ซึ่งบรรยากาศดั้งเดิม โดยการไปหารื้อบ้านเก่าที่กระจัดกระจายอยู่ในกรุงโซล
โอ้เธอช่างงามกระไรงามยิ่งหญิงใดที่ไหนมาเทียมเธอวันคืนฉันเพ้อเพียงยนหน้าเธอคล้ายดวงจันทร์
การจัดบรรยากาศต่างๆพยายามเน้นให้มีความเป็นโบราณมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการจัดสวน
เน่เธอคงวาวดุจจะนาวนกใจพลาง
การ ปลูกต้นไม้ตกแต่ง
ทุกครั้งพบเธอเป็นเพ้อครวญรันจวนหรือไทยให้ปวนปัน
ให้ดูเรียบง่าย สะอาดสะอาด และสวยงาม
ยามเธอพบฉันมีความสัมพันธ์ทุกนาที
บริเวณภายในนั้นก็จะมีการแบ่งพื้นที่
โอ้ป่าเธอนี้มีมนต์ทวีให้ตามไป
แสดงให้เห็นถึงตั้งแต่ชนชั้นระดับชาวนา เจ้าขุนมูลนาย จนกระทั่งราชวงศ์หรือคนชั้นสูง
เมื่อตาเรามาเจอกันมีความสัมพันธ์กับฉันในดวงใจความจริงนั้นใจหนูใจละเมอเพ้อรำพัน
ของสมัยโชซอน ซึ่งจะเห็นได้จากความอลังการของการตกแต่งบ้านเครื่องใช้ไม้สอย
แต่เธอทำงอนพี่เฝ้าวอนทุกคืนวัน
เฟอร์นิเจอร์ และ องค์ประกอบอื่นๆที่ดูละเอียดละออมากกว่ากัน
งอนักนักงอนนั้นค้อนเมินยามเดินฉันเดินเพลินตามพลันดวงใจฉันนั้นรำพึงคะนึงถึงตามวัย
เมื่อผ่านซุ้มประตูเข้าไปในบริเวณหมู่บ้าน ก็จะผ่านลานหรือสนามกว้าง
โอ้ใจเธอเอ๋ยใจใหญ่ละเลยให้เรียมโทร
มองไปข้างหน้าก็จะเห็นบรรยากาศของหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนเนินเขานัมซาน พร้อมกับดอกซากุระ ที่บานสะพรั่งอยู่ตามแนวรั้วและในสวนหลังบ้าน สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกรวมหมู่
คืนนี้มีจันทร์สวยส่องสกาวเมฆขาวพราวเรียงลายเห็นดาวเกลื่อนท้องนภาหน้าใจหายคนรักคลายละไม่มาให้
ในบริเวณลานส่วนที่อยู่หน้าหมู่บ้านนี้ค่อนข้างจะดูโล่งแจ้ง ไม่มีต้นไม้ไม่มีร่มเงาอะไร
คืนนี้ไม่มีแม้แต่เงาเธอ
เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลานปูนซีเมนต์ ในบริเวณลานก่อนที่จะเข้าไปสู่ในหมู่บ้านทีละหลังนั้น
เผลอกายเฝ้า ไร้คน
ก็จะมีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของ
เกี่ยวก้อยแสนเศร้า โสดฝืนทนเศร้ายืนกลืนน้ำต
ชาวเกาหลีสมัยก่อนเช่น บ่อน้ำเขาอยู่กันยังไงทำกันอย่างไร และเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ในบริเวณหมู่บ้านนี้เขาก็จะจัดโซนเขตของเขตในส่วนที่เป็นราชวงศ์หรือ เจ้านายชั้นสูงและก็ระดับขุนนาง
โอ้นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหน
รวมถึงชาวบ้าน ก็จะแบ่งกันเป็นส่วนๆ
โปรดเห็นใจ
การจัดสิ่งแวดล้อมต่างๆก็แตกต่างกันไป
พี่สักคราย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้อง
ในส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็คือบรรยากาศของบ้านหรือที่อยู่ของชนชั้นสูงเจ้าขุนมูลนาย
ยังรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ
บรรยากาศของบ้านหรือห้องของบ้าน
สุมรัก
คนเกาหลีในสมัยก่อนมักจะเป็นห้องโล่งๆ
โอ้โห ทุกคืนคำพี่ยังคอยแม้ดึกโคเฝ้าร้องเพลงริงโอเรียก
นะไม่ได้กั้นเป็นล็อกเป็นอะไรเหมือนสมัยใหม่ ถ้าจะกั้นเป็นล็อกก็จะทำเป็นแผง ห้อยขึ้นไปเก็บที่เพดานอย่างที่เห็นอยู่นี้ เวลาจะกั้นเป็นล็อกก็จะปล่อยแผงนี้ลงมาเป็นเป็นที่กั้นห้องอีกที่หนึ่งอย่างที่เห็นอยู่นี้คืออยู่เพดานนั่นคือเวลาปล่อยลงมาก็จะเป็นส่วนที่กั้นห้อง ลักษณะของบ้านเรือนก็จะเป็นบ้านที่มีใต้ถุนสูงประมาณสักเมตรหนึ่งนะข้างล่างนั้นบอกว่าสามารถเป็นที่นั่งพักผ่อนอะไรได้
นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหน
ในบริเวณส่วนด้านหน้านี้เขาจะเน้นบ้านอยู่ห้าหลังบอกว่าเป็นบ้านจัดพิเศษ
เห็นใจ พี่สักครา
เป็นลักษณะของบ้านชนชั้นสูงหรือเจ้าขุนมูลนาย
ย้อนคืนกลับ สิน้องเอ
ของราชวงศ์
๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้อง
โชซอน ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นบ้านชนชั้นกลางหรือระดับชาวนา
ยังรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ
ไกด์บอกว่า ยังมีบ้านมีน้อยมีหลวงด้วย สามารถลอดกำแพงไปหาซึ่งกันและกัน
ใต้สุมรัก ลิงโอ้โห ทุกคืนคำพี่ยังคอยแม้ดึกโค
ในบริเวณหมู่บ้านนี้ก็จะมีดอกซากุระกำลังเบ่งบานอย่างสวยงาม
เฝ้าร้องเพลงริงโอเรียก
บริเวณลานนอกบ้านก็จะมีไหเขาบอกไหกิมจิมากมาย ซึ่งเป็นเครื่องเคียงหรืออาหารพื้นเมืองของชาวเกาหลีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็คือบ้านความเป็นอยู่ของวิถีชีวิตคนระดับชาวนา หรือรากหญ้า
โออารีดังก่อนยังเคยชื่นบานทุกทุกวัน
ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของหมู่บ้านวัฒนธรรม
รื่นรมสมใจ
ของเกาหลีหรือเรียกว่าหมู่บ้านนัมซานนั่นเอง
ถึงยามราตรีเราเรานารี
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่จัดตั้งแสดงเพื่อเป็นการศึกษาถึง
ทั่วไปเราเริ่มใจ ร้องรำตามเสียงเพลง
วัฒนธรรม ดั้งเดิมของชาวเกาหลี
เรามาสนุกทุกใด ไม่มี
อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือการจัดสวน
ใครยำยีไม่คิดกลัวเกรง
ที่สวยงาม เล่ากันว่าบริเวณนี้ในสมัยอดีตนั้น
จะขอยืนสู้อยู่ไม่หนี
มีนกกระเรียนสีน้ำเงิน
จะขอยอมพลีเลือดละเลง
มาบริเวณนี้มากมาย
ให้ลือระเบงว่าหญิงก็สู
จนเป็นเอกลักษณ์ของนัม้ ซาน ก่อนจากหมู่บ้านนัมซาน มีอะไรทำได้หรือพอทำได้ก็ทำไป เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก
แต่มาไม่นานก็มีทหารไทยมิตรเมืองไกลต่างแดนแคว้นฉันอยู่